นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้ว ที่เราบอกว่าผ้าหมด <laughs> มันหมดนะ วันนี้ก็ ผ้ามันหมดแล้วก็ไม่รู้ทำไงครับเดี๋ยว ว่าจะตัดเป็นเศษๆนี่ครับ แล้ว หุ้มเป็นชิ้นงานดูครับ อันนี้ก็ไม่เคยทำนะว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนก็ไม่รู้ แต่ตัดผ้าไปก่อนแล้วกัน สวยไม่สวย รู้กันครับ นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ตัดเศษผ้าไว้แล้วเนาะ ทีเนี้ย แปะกระดาษกาวส่วนที่ไม่อยากให้เรซินเลอะก่อนครับแปะปิดไว้ก่อน จะสวยหรือจะเละก็ไม่รู้นะครับ ไปโรยผ้าเศษผ้าตัดก็ไม่เคยซะด้วย มั่วๆไปฮะ ก็ลืมบอกไปนะครับ ชิ้นงานนี้เป็นผ่านการขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำแฟบมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ทาเรซินเสร็จนะครับ ผมก็ เอาเศษที่คาร์บอนที่เราตัดอะมาโรยๆเลยครับ แต่ว่าไม่รู้มันเป็นวิธีที่ถูกหรือเปล่านะ ไม่เคยทำก็ ลองดูครับ ก็หลังจากที่เรา โปรยเศษผ้าลงไปนะครับ ก็ใช้เรซินทาทับลงไปด้วยครับ โปรยทับโปรยทับนะ ก็ ปล่อยมันแห้งครับสักพักหนึ่ง ก็เอาคัตเตอร์ตัดส่วนเศษผ้าที่เกินออกจากชิ้นงานออกนะครับ หลังจากที่เราตัดส่วนเกินออกนะครับ ผมก็ใช้เรซินทา เพิ่มความหนาไปสัก 2-3 ชั้นครับ ก็หลังจากที่ทาเรซินนะ2รอบ3รอบนะ ปล่อยแห้งสนิทครับ แล้วก็ มาขัดปรับผิวก่อนเลยครับ อันนี้ขัดได้ตามสบายนะครับ ไม่ต้องกลัวผ้าขาด เพราะยังไงมันก็เป็นเศษผ้าครับ มาครับ หลังจากที่เรา ขัดปรับผิวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้กระดาษกาวแปะบางส่วนที่เราไม่อยากให้เรซินไปโดนนะครับ อันนี้ที่เห็นก็เป็นเรซินผสมสีขาวนะครับ ทารองพื้นเพื่อจะวางผ้าสีขาวนะครับ หลังจากทาสีขาวเสร็จเรียบร้อยนะครับ ปล่อยให้แห้งสนิทนะครับ แล้วเราก็ใช้เรซินสีใสๆเนี่ยมาทาอีกทีนะครับ ก่อนที่เราจะวางผ้า ก็หลังจากที่วางผ้าเสร็จนะครับ ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งฮะ ให้ชั้นที่เราวางผ้าเนี่ยมันแห้งสนิท แล้วก็มาใช้เรซินทากันสักรอบหนึ่งครับ หลังจากนั้นนะ ก็ทิ้งไว้แห้งอีกรอบหนึ่งครับ เราจะใช้คัตเตอร์ ตัดส่วนที่ เราไม่ต้องการออกครับ ครับ หลังจากที่เราตัดแต่ง ผ้าส่วนเกินในส่วนของสีขาวนะครับ ออกเรียบร้อยนะครับ ก็เรามาทาเรซินเพิ่มความหนา ฮะสัก4รอบ5รอบครับ ก็ตัดแต่งเสร็จก็เอาไปพ่นสีดำครับ เพื่อได้ขัดได้ง่าย เวลาขัดจะได้เห็นตรงไหนเรียบไม่เรียบนะครับ ก็อันนี้ ถือว่าเรียบเลยครับ ก็เอาเปิดด้วยเบอร์ 320 แล้วกัน เพราะมันเรียบครับ อันนี้คงขัดแป๊บเดียวก็คงจะเสร็จครับ โอเค ลุย น้ำหน่อย โอ้ ขัดยากไปหน่อยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเบอร์ 240 ดีกว่า อ่ะครับ หลังจากขัดเสร็จก็ แปะส่วนที่เราไม่อยากให้สีโดนฮะ ก็อาจจะผมจะทำตรงนี้เป็นสีแดงเนาะก็เบอร์นี้ครับ ยี่ห้อนี้ครับ นะโอเคก็พ่นไป เนี่ยก็หลังจากพ่นสีเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปพ่นแลกเกอร์กัน ได้ประมาณนี้ฮะ